เข้าป่า มาชมความสวยงามของธรรมชาตินะครับผม มาเจอ ดอกดินนะครับ ดอกดิน ดอกดินนะครับ เยอะมากเลย ดอกดินครับ สวยมาก สวยจริงๆครับผม กินได้นะครับ ดอกดินอันนี้กินได้นะครับ สามารถที่จะเอาลำต้นของดอกดินเนี่ย เอาทั้งหมดเลยนะครับ เอามาทำเป็นขนมนะครับ เพราะว่าสีของเขาเนี่ย จะเป็นสีดำ สีม่วงๆดำๆนะครับผม เวลาที่ผสมกับน้ำนะครับ ส่วนมากเขาจะเอาไปปั่น แล้วก็ผสมน้ำปั่นนะครับ แล้วก็เหนื่อย <laughs> เหนื่อยมากเดินป่า แล้วก็จะเอาไปแช่ข้าว แช่ข้าว ข้าวเหนียวนะครับ ส่วนมากเขาจะแช่ข้าวเหนียวนะครับ เพื่อที่ตอนเช้า แช่ทั้งคืนนะครับ แล้วก็เวลาตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมานึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนมากก็จะทำเป็นข้าวเหนียวดำ ทำขนมนะครับ กินได้ครับ ดูลักษณะแล้วน่ากลัวใช่ไหม แต่ไม่ได้น่ากลัวเลย เป็นพืชที่กินได้ครับ นี่นะครับ เป็นพืชที่กินได้ วันนี้ก็จะมาเก็บไปทำแช่ข้าวเหนียวนะครับ ไปแช่ข้าวเหนียว คนส่วนมากจะไม่รู้ จะคิดว่ามันคงกินไม่ได้นะครับ แต่จริงๆแล้วมันกินได้ครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผม ยังเหลืออีกเยอะครับ ยังเหลืออีกเยอะเลย แต่ว่าเอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก็แช่ข้าวเหนียวได้เยอะแล้ว ทำขนมได้เยอะ อันนี้เขาเรียกดอกดินนะครับ เขาจะเป็นดอกขึ้นมาจากดินเลย เขาจะไม่มีใบนะครับ ได้ความรู้อีก <laughs> เข้าป่าก็ได้ความรู้นะครับ แล้วก็มันไม่ได้อันตรายนะครับ กินได้นะครับ แต่แค่คนส่วนมากจะไม่รู้แค่นั้นเองว่ากินได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันหลังพาไปเดินป่า หาของป่า แต่ไม่รู้ว่าจะหาอะไร เจออะไรก็จะทำคลิปให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตาม